Make it happen for a better world.
ทำวันนี้เพื่อสังคมที่ดีในวันข้างหน้า ส่งเสริมสังคมดีมีอารยสถาปัตย์โดยปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทยร่วมสนับสนุนโดยบริษัทกรังปรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดสบายใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราสามห่วง กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข สยามนิชชินเพื่อสิ่งอำนวยความสะดวกของคนทั้งมวล สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ สมาคมคนพิการแห่งประเทศไทย สวัสดีปีใหม่ปีมะโรงสองห้าห้าห้าขอให้แฟนๆรายการกฤษนะทัวร์ยกล้อทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยและมีสุขภาพดีฟิตปังตลอดไปเลยนะครับ วันนี้มาชมสีสันไฮไลท์งานใหญ่ส่งท้ายปีมหาวิกฤตอุทกภัยงานจิตอาสาปาร์ตี้ครับที่ร้านเบิกไพรร้านอาหารดีมีอารยสถาปัตย์ข้างๆวัดศรีเอี่ยมถนนศรีนครินทร์นั่นแหละครับ ซึ่งก็มีบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่และคนเด่นคนดังจากหลากหลายวงการที่ให้เกียรติมาร่วมงานกันอย่างมากมายคับคั่งเชียวนะครับ วัตถุประสงค์ของการจัดงานจิตอาสาปาร์ตี้นั่นก็คือการร่วมรณรงค์ส่งเสริมคนดีองค์กรดีสังคมดีมีจิตอาสาและส่งเสริมสถานที่ดีมีอารยสถาปัตย์นั่นแหละครับ เมื่อตอนที่แล้วเราก็ได้ชมได้ทราบกันแล้วทั้งสี่บุคคลมหากาพย์คนสู้น้ำ และสิบเอ็ดองค์กรจิตอาสาตลอดจนบุคคลจิตอาสาจากการร่วมช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยที่ผ่านมาแต่ยังไม่หมดนะครับเพราะยังมีองค์กรและบุคคลจิตอาสาอีกมากมายหลากหลายที่ต่างก็ต่อสู้ด้วยความทุ่มเททำงานหนักตลอดช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยากที่ผ่านมาเพียงแต่ว่าเราก็หยิบยกมาเพียงบางส่วนบางเสี้ยวเท่านั้นแหละครับ จะมีใครอีกบ้างที่จะได้รับมอบใบประกาศเกียรติคุณ บุคคลจิตอาสาในงานจิตอาสาปาร์ตี้ส่งท้ายปีมหาวิกฤตอุทกภัยช่วงหน้ามาชมกันครับ
ก่อนอื่นก็คงต้องขอบอกว่าปีนี้เป็นปีที่มีความเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็มีปัญหาอะไรต่างๆมากมายนะคะขอให้ปีแห่งความวุ่นวายปีแห่งวิกฤตมหาอุทกภัยปีแห่งความทุกข์ยากของทั้งคนและสัตว์ผ่านพ้นไปนะคะแล้วก็ขอให้ปีใหม่นี้เราพบแต่ความสุขความเจริญความสำเร็จแล้วก็ขอให้ชีวิตทุกคนผ่านพ้นไปฝ่าวิกฤตไปด้วยกันนะคะขอให้อย่าให้มีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่า ขุ่นข้องหมองใจแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยรักกันเข้าไว้ความสามัคคีและการอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนั้นจะทำให้เราเอ่อมีความพลังที่จะต่อสู้ชีวิตของเราค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะจากสัตวแพทยสมาคมค่ะ
สำหรับปีเก่าที่จะผ่านไปนะคะ ถึงแม้ว่าคนไทยจะได้พบอุปสรรคแล้วก็ความทุกข์ยากเรื่องของน้ำท่วมอุทกภัยและคิดว่าพวกเราได้แสดงถึงความสามัคคีและเสียสละเพื่อคนไทยทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดเนี่ยความทุกข์ก็อยู่บนสิ่งที่มีความเอื้ออาทร ความทุกข์ผ่านไปเราก็หวังว่าปีใหม่ที่ผ่านมาทุกคนจะ มีความสุขกับการที่เราได้เริ่มสิ่งดีๆ แต่อย่างน้อยที่สุดก็อย่าลืมป้องกันเหตุในปีหน้านะคะ แล้วก็หวังว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนคนไทยที่มีจิตอาสาร่วมกันช่วยเหลือ สังคมนะคะ
ในวันปีใหม่นี้นะครับ ก่อนปีใหม่พวกเราชาวไทยก็ได้รับเคราะห์กรรมกันพอสมควร ครับในขอปีใหม่นี้ขอให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยอุบัติภัยทั้งปวงครับมีความสุขร่ำรวยทุกคนครับและลืมเรื่องเก่าๆครับตั้งต้นหันหน้าเข้าหากันช่วยเหลือกันสังคมก็จะดีขึ้นครับผมว่าบ้านเมืองเราไปรอดตัวรอดครับ